สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก นะ เรามาดูกันว่าพลังงานทิศทางความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะคือ The Sun หกดาบนะคะ สิบดาบ สิบไม้ Page of Swords ห้าเหรียญ สี่ดาบ ห้าไม้นะคะ The Chariot และ King of Cup โอเคค่ะ สำหรับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะคะ ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ พลังงานพื้นดวงของคุณในเดือนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่ามี The Sun ขึ้นมา เหมือนกับคู่ของคุณนะ ในในหลายๆคู่นะคะ เป็นคู่ที่เพิ่งพบเพิ่งเจอเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นไปได้ และในหลายๆคู่ก็บอกเลยว่าเหมือนการเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเต็มไปด้วยความหวัง มันเต็มไปด้วยพลังที่ตัวคุณเองรู้สึกว่า มัน มัน มันจะไม่ได้เป็นแบบณตอนนี้ณตอนที่เป็นอยู่เหมือนคุณคาดหวังไว้ มันดีกว่านี้ค่ะ คาดหวังให้ความรักความสัมพันธ์อะคาดหวังให้มันจะต้อง happy ending มากกว่านี้ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ถูกใจคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเลยแหละ แต่เพียงแต่ว่าสถานการณ์จริงที่คุณได้พบได้เจอนะคะ เหมือนกับ เขานะคะ ตัวเขาเองอะอาจจะเป็นคนที่เหมือนเพิ่งผิดหวังเรื่องความรักมา ค่ะเหมือนสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังชัดเจนและมั่นคงนะ เพียงแต่ว่า ในบริบทของความรักระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความเครียดกดดันนะคะ บางครั้งบางทีคุณอยาก move on ออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันรู้สึกทุกข์ใจ รู้สึกว่าคุณเหนื่อยเกินไปที่จะต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพียงผู้เดียว แบกรับแม้กระทั่งความอดทนที่ว่าเขาไม่มีเวลาให้คุณ เขาไม่ได้สนใจเอาใจใส่คุณเท่าที่ควรนะคะ ในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยที่ต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามเขา คุณเหนื่อยที่ต้องเป็นฝ่ายแบบตามคอยเอ่อ ประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้เนาะ เขาขาดการดูแลเอาใจใส่จากเขาอะค่ะ ในข้อนี้ทำให้คุณรู้สึกท้อ ทำให้คุณรู้สึกเพลียใจเนาะ เพราะว่าในตอนนี้คุณเหมือนกับสี่ดาบนะ เหมือนกับว่าหยุดคิดทบทวนนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะไปกันได้จริงๆไหมหรือว่ายังต้องการกันและกันอยู่ไหมหรือเขารักคุณมากพอไหมหรือเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่านะคะในตรงนี้คุณหาคำตอบให้กับตัวเองนะแต่ก็บอกเลยว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องมีราวกระทบกระทั่งกันอาจจะมีปัญหาที่แบบคุยกันแล้วไม่เคลียร์คุยกันแล้วมันเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นได้นะคะยังไงก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูดเรื่องการกระทำนะถ้าในตรงนี้ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะมันแขวนอยู่บนเส้นด้าย อืมตัวคุณเองอ่ะพยายามถึงที่สุดแล้วนะแต่ว่า มันเหมือนกับความพยายามอยู่แค่ฝ่ายเดียวอะค่ะมันไม่ส่งผลอะไรในตรงนี้คุณอยากให้เขากลับมาชัดเจนกับคุณคุณอยากให้เขาแสดง เหมือนแสดงออกมาเลยอะแสดงให้คุณเห็นว่ายังสามารถเชื่อใจและยังสามารถที่จะ สานความสัมพันธ์กันต่อได้นะในตรงนี้มีพลังงานของห้าไม้ขึ้นมาค่ะ ความ เอ่อมันมีความขัดแย้งกันมันมีเรื่องราวที่ต้องให้ทะเลาะกันเรื่องที่จะทำให้เกิดปัญหากันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะระหว่างคู่ของคุณนะคะ The Chariot ขึ้นมาค่ะมันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีความห่างมีสเปซขึ้นมาเกี่ยวข้องนะระหว่างคุณกับเขา ก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะคะไม่มีเวลาให้กัน คนรักแบบ ไม่ค่อยเอาใจใส่คุณเท่าไหร่ในช่วงนี้รู้สึกว่าห่างๆกัน แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์นะคะมันสั่นคลอนนะ พลังงานของ King of Cup ค่ะความรักความสัมพันธ์ที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายความรักความสัมพันธ์ที่มันเต็มไปด้วยความหวาดระแวงอะค่ะรักไปแล้วก็หวาดระแวงไปแล้วก็เหมือนกับลุ้นไปทุกวันเนาะรอว่า เขาจะเปลี่ยนแปลงไหม แล้วก็ลุ้นอีกว่าเขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณได้เมื่อไหร่เขาจะให้คำตอบคุณได้เมื่อไหร่เขาจะทำให้คุณเห็นได้เมื่อไหร่ว่า ความสัมพันธ์นี้มันสามารถจะไปต่อได้ณตรงนี้เหมือนคุณรอคุณหยุดแล้วคุณเหนื่อยแล้วคุณท้อคุณไม่ไหว คุณรอให้เขากลับมาเคลียร์ใจคุณรอให้เขากลับมาชัดเจนกับความสัมพันธ์นะ ในตรงนี้นะคะเดี๋ยว Mika จะขอเปิดพลังงานของไพ่ต่อให้นะว่า เขายังรักคุณอยู่ไหมคะในตอนในตอนนี้นะเขาคิดยังไงกับคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารักคุณบ้างไหมเขาคิดยังไงกับคุณนะ Eight of Pentacles พลังงานของ หกถ้วยนะคะ พลังงานของสี่ไม้นะ สามดาบ The Hanged Man นะคะ The Magician เจ็ดไม้ Page of Wands The Moon ตามมาด้วยแปดถ้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณ เขาต้องการคุณไหม เขาต้องการคุณ เขายังรักยังต้องการคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ แต่ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ค่ะ ที่มันยังไม่ชัดเจนที่เขาไม่สามารถจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้นะ หนึ่งคือเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มี commitment แล้วตัวเขาเองมี commitment มาก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่ามีคนที่เขาดิวมาด้วยก่อนหน้านี้ชัดเจนมาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ ซึ่งเขายังไม่ขาดยังไม่เคลียร์กัน ยังติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขายังมีใครอีกคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์เขาแอบซ่อนใครอยู่รักซ้อนซ่อนรักนะ เป็นบุคคลที่ เขาเหมือนเขามั่นคงกันมาแล้วอะค่ะ เขาเหมือนความรักความสัมพันธ์ของเขาอะมันชัดเจนและมั่นคงลงตัวอยู่แล้ว สำหรับคุณเหมือนเป็นคนที่เขาเลือกเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ เป็นคนที่เขาเข้ามาขอโอกาส เขาเข้ามาขอดีลกับคุณน่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาถูกใจถูกชะตาคุณนะคะ แล้วมันจะทำให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้น ไม่ เอ่อ ในหลายๆคู่นะคะ สำหรับชาวธาตุดินเนาะ อาจจะยังไม่รู้หรือว่าชาวธาตุดินในหลายๆคู่อาจจะรับรู้รับทราบแล้ว แล้วก็รอเวลารอโอกาสให้เขาเคลียร์ตัวเองนะ ก็บอกเลยว่ามันไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ขาดได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ ในตรงนี้ทุกข์กังวลใจกลุ้มใจอยู่นะ ถ้าถามว่าความรักมีไหมรัก ชอบไหมชอบถูกอกถูกใจไหมถูกอกถูกใจ แต่ที่มันเป็นไปไม่ได้ยังเป็นไปไม่ได้และยังไม่ชัดเจนอะ เพราะว่าเขาไม่ได้เคลียร์ตัวเองมาก่อนหน้านี้ เขายังมีใครมีคนของเขาอยู่ในความสัมพันธ์ The Magician นะคะ เขาชอบในความเป็นตัวของตัวเองของคุณ เขาชอบในความเก่งในความสามารถของคุณ เขาชอบในความมีเสน่ห์ของคุณนะ คุณเป็นคนมีน้ำใจ คุณเป็นคน เอ่อ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะคะ ในตรงนี้เขาชอบคุณ แต่พลังงานของเจ็ดไม้ขึ้นมาตรงกับสามดาบเนาะ ความสัมพันธ์ที่มันต้อง เผชิญกับปัญหาของรักสามเศร้าเราสามคน การแบบแข่งแย่งชิงดีกัน การแบบต้องแบบเผชิญหน้ากันกับปัญหาของ เอ่อ มือที่สาม ปัญหาของความรักความสัมพันธ์ที่มีคู่แข่งเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มันค่อนข้างที่จะไม่สงบเลยเนาะในความสัมพันธ์เนี้ย ยังไงก็ระมัดระวังนะคะ สำหรับชาวธาตุดินที่อยู่ใน เอ่อ ความสัมพันธ์นี้อยู่เนาะ Page of Wands ค่ะ เขาค่อยๆรัก ค่อยๆชอบคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะ แต่ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้เลย เพราะว่าเคลียร์ตัวเองไม่ได้ ไม่สามารถจะเคลียร์ตัวเองได้ขาด ไม่สามารถจะทำให้อะไรชัดเจนได้ เพราะว่าความกังวลใจความเครียดน่ะอยู่ที่เขาในตอนนี้ พลังงานของแปดถ้วยค่ะ มีรักดีๆอยู่อะ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันชัดเจนได้ เขาไม่สามารถทำให้มันลงตัว ทำให้มันดีได้ไปกว่านี้ อืม ด้วยบริบทที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนาะ อย่างที่ Mika บอกเขาก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากลำบากใจแหละ ที่ไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนได้อะค่ะ ในตอนนี้ก็บอกเลยว่าอยู่ในช่วงที่เขาคิดทบทวนอยู่นะว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะเคลียร์ตัวเองยังไงดีนะคะ เพื่อให้ เอ่อ ได้ชัดเจนกับคุณหรือว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้ ถึงจุด final ถึงจุดที่ว่าจะเอายังไงต่อจะไปยังไงต่อความสัมพันธ์นะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ The Fool ค่ะ Page of Cups แปดดาบค่ะ Eight of Wands สองถ้วย The World สามเหรียญ King of Pentacles สามถ้วย และเก้าไม้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ ความระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็บอกเลยว่า The Fool เข้ามานะ คุณก็รู้นะว่าปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างคู่ของคุณนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณพร้อมที่จะเผชิญ คุณพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไป หรือว่าคุณพร้อมที่จะอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใจคุณไม่สามารถที่จะ move on ออกจากเขาได้แล้ว คุณรัก คุณรู้สึกดีกับเขาไปแล้วอะค่ะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ก็บอกเลยว่า ในตรงนี้นะคะ มี The Fool ขึ้นมานะ คุณก็พร้อมที่จะสู้ คุณก็พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปกับเขานะ ทั้งที่สถานการณ์ที่เป็นอยู่บางทีคุณก็รู้แหละว่าหนทางข้างหน้าคุณจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรนะ หรือคุณจะเจอกับ สิ่งที่คุณก็ เหมือนบางครั้งบางทีคุณก็รู้แหละค่ะว่าถ้าเดินหน้าต่อไปสานความสัมพันธ์ต่อไปอ่ะปัญหาจะเกิดอะไรขึ้น คุณพร้อมที่จะไป คุณพร้อมที่จะไปต่อกับเขา คุณพร้อมที่จะเอ่อเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ต่อกับเขานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใจรักมั่นคง จิตใจอะค่ะ ใจมันรักมั่นคงไปแล้วกับเขา ไม่สามารถที่จะถอนตัวได้ในตอนนี้ ไม่สามารถที่จะ move on ได้ด้วย บางครั้งบางทีคุณก็พยายามทบทวนตัวเองแหละ แต่มันไม่สามารถที่จะ move on ได้จริงๆ เพราะว่าความรักมันมากกว่าค่ะ พลังงานของ Page of Cups นะ ก็บอกเลยความสัมพันธ์ครั้งนี้ มัน อยู่บนความสั่นคลอน อยู่บนความหวาดระแวง อยู่บนความไม่แน่นอนนะ แต่ก็พร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะรอ พร้อมที่จะรอให้เขาเติมเต็มความรักให้กับคุณ พร้อมที่จะรอให้เขาพิสูจน์ใจพิสูจน์รักนะคะ Eight of Cups ขึ้นมาพร้อมกับสองถ้วยนะ ยังไงแล้วค่ะ ในหลายๆคู่ก็บอกเลยว่า อาจจะมีการโกรธกันงอนกัน หรือว่า อาจจะห่างๆกันไปแล้ว ก่อนหน้านี้ จะกลับมาคืนดี return จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ หรือในหลายๆคู่นะคะ ที่คิดที่จะแบบพัก ห่างกันสักพักหรือว่าหยุดทบทวนตัวเองนะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วแพ้ใจตัวเองค่ะ แพ้ให้ความรักที่มีกับเขาอ่ะไม่ไหว ต้องกลับมา คุยกันใหม่ return คืนดีกันใหม่ หรือว่าเขากลับมาขอโอกาส เขากลับมา ง้อคุณนะ คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขา คุณก็พร้อมที่จะ return คืนดีกับเขา เพราะว่ายังไงแล้วเขาเป็นคนที่ใช่ เขาเป็นคนที่ถูกใจคุณนะคะ คุณแบบปิ๊งเขาตั้งแต่แรกเจอนะ คนคนนี้ยังไงแล้วอะค่ะ มันเป็นถูกสเปคตรงไทป์คุณ เหมือนกับในหลายๆคนนะคะ สำหรับชาวธาตุดินเนาะ เลือกทำตามเสียงหัวใจของตัวเองเลือกเรียกร้องก่อนนะคะ ในตรงนี้ไม่ว่าที่จะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า หรือว่าอุปสรรคปัญหามันจะมีอะไรจะเข้ามาถาถมเข้ามา คุณพร้อมที่จะฟันฝ่ามันไปนะ อืม The World เข้ามาค่ะ มุมมองความรักของคุณนะเปลี่ยนไปโตขึ้น หรือว่า พยายามที่จะเรียนรู้กับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะ พยายามที่จะเปิดใจยอมรับอะค่ะ อืม เพื่ออะไร เพื่อว่าให้ยังมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์แค่นั้นอะ เป็นอะไรที่คุณรู้สึก ให้รู้สึกอบอุ่นใจที่มีเขาอยู่ใกล้ๆอะค่ะ พลังงานของสามเหรียญขึ้นมานะคะ สามถ้วยขึ้นมา ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วนะคะ ในหลายๆคู่อะก็ยังต้องตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่พัวพันอยู่ระหว่างคนสามคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เดียวกันนะ เป็น third party นะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังคงเวียนวนเวียนอยู่นะ ด้วยที่ว่าคุณพร้อมที่จะวนเวียนอยู่ในสถานะความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ารอเขาชัดเจนกับคุณ มีใจให้เขา ใจรักใจรอนะคะ ใจผูกพันไม่สามารถที่จะ move on ออกจากเขาได้ ก็บอกเลยว่าอย่างที่ Mika บอกเนอะ เขาเป็นคนที่ใช่ เขาเป็นคนที่ถูกใจคุณอะ มันรักไปแล้วถอนตัวไม่ขึ้นค่ะ ขอเดินหน้าท้าชนต่อไปกับความสัมพันธ์นี้เนาะ ไปให้สุดทาง เหมือนคุณตัดสินใจแล้วว่าจะไปให้สุดทางรักนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น คุณพร้อมที่จะเผชิญกับมันนะ พลังงานของเก้าไม้ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกชัดเจนนะคะว่า ยังไงแล้วคุณจะต้องพบกับอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แหละ ปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆนะ แต่ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากเขาได้นะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะ เดินทางตามเสียงหัวใจเรียกร้องนะ เลือกตามเสียงหัวใจของคุณเรียกร้องค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในตอนนี้เนาะ ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ คุณเลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ สุดท้ายแล้วคุณเลือกที่จะให้โอกาสเขากลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าในหลายๆคู่ที่ เอ่อ ห่างกันแล้วสักพัก เคลียร์ใจหยุด หยุดพัก หยุดทบทวนตัวเองแล้วอะค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเนาะ ก็บอกแล้วว่าเสียงของหัวใจเรียกร้อง ยังไงก็ต้องเป็นเขา ยังไงก็ยังเป็นเขา ก็ยังเดินหน้าสานความสัมพันธ์กันต่อเนาะ แล้วในหลายๆคู่นะคะ ก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรัก ความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคนเนาะ อืม ยังไงเราก็ยังคงพัวพันอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ยังคงไม่ชัดเจน ยังคงอึมครึม แต่ก็เลือกที่จะไปต่อเพราะความรักล้วนๆค่ะ ค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ ชาวธาตุดินนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะถ้าเขายังเป็นคนที่ใช่ถ้าเขายังเป็นคนที่ชอบก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาชัดเจนลงตัวนะคะแล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ